กฎการเล่นเทคเคนตอนกลาง
ทุกอย่าง
เออกดกดการเล่นกดการเล่นคือต้อง
คืน
random ต้องต้องต้องกดไอ้ question mark อะพี่
ใช่
กดการเล่น
ดูดิคนเราอะ
นี่ผมจะ Hell Sweep ผมทำเป็นแล้ว
<laughs>
ตอนนี้ Hell Sweep เสร็จแล้ว พี่
เอีย
นั่งเล่น kazuya แล้วตอนกลางคืนแม่ง reflex ช้าจัดเลย
ทุกอย่างดูช้าสำหรับพี่
โดนเก๊ก
โอ้ฮีท kazuya นี่แย่จริงๆ เราทำได้หรือไม่
โหแล้วกูไม่ได้ดูในเกมด้วยกูอย่างง่วงเลยตอนนี้
<laughs> ดูในเกมก็ง่วงพี่ <laughs> เห็นหน้าสีสันจะตายพี่
จำยัง
สมเล่นโยชินี่พี่เอาหำกดเลยนะ
เฮ้ย
ฮะ
ฮะ
เฮลบี้
เนี่ยเสียกำลังเรียกคืนสมาชิกกับพี่
เอา
เฮ้ยแล้วได้ด้วยอ้าว
อ้าว ไม่ใช่ใช่มันบักมันบัก
แล้วเที่ยงคืน
แม่งเอ้ยกดการเล่นเทคเคนตอนกลางคืนว่ะ
แล้ว แล้วกดขึ้น แล้วกดขึ้นไม่ได้อะไรเลยพี่
กดเปได้อะ
การเล่น Tekken ตอนเที่ยงคืน
ไอ้เหี้ยได้เคนได้คืนมันหลอนจร
อ้าวนี่ไง อันนั้นกดไม่ได้จริง
ิง นอตเตยช่วยด้วยแล้วกดอะไรไม่ได้เลยพี่จริงๆพี่เฟรม
หนอนจี๊ดเลย
xiaoyu
เออออกเข้าใหม่ว่ะพี่
ไม่ไม่มีใครกดอะไรได้เลยพี่ ไอบี้ไอบี้มันขึ้นว่าออกไปแล้วแต่บี้ยังอยู่อะ
ผีหลอกเลยเนาะ
เอ้ยออกห้องมาดิออกห้องมาดิออกห้องมาดิไอ้เหี้ย
เฮียกิ๊กไหวเตย
ออกห้องออกห้องพี่
ผีหลอกเหี้ยโดนผีหลอก
แม่งหลอนจริงหลอนจริงพี่หลอนจริง
สร้างอย่าง
กำลังพี่
ใครสร้าง
เย็นใจเย็นเย็นผมสร้างผมสร้างผมสร้าง
โอเค
อ่า
โอเคพี่
อ้าวผมแม่งทะลึ่งไปกด search นั่นนะเอาใหม่
โอเค มามามาพี่ random พี่ random
ก็น่าจะแบบว่างๆก็กด L แหละคนเกาหลีอ่ะ
ผม random เหมือนกันผม random ผม random ผม random
เฮ้ย random ดิโอ้โห น้องแพ้ละ
พี่ผมแพ้ใช่ไหม
ใช่
โอเคพี่ kazuya ชัวร์ โอ้โห
ได้อะไร เปลี่ยนได้ kazuya
โน
วิ่ง
กดการเล่นเทคเคนตอนกลางคืน
ที จุดวอลไม่วอลแตกเลยครับตอนนี้
กฎการเล่น Tekken ตอนกลางคืน แมชชิ่ง
อาเซียพี่เฟรมไปอ่ะโดเรียกไปหนึ่งทีเปิดยีดไป
โดคิก โอ้ ลาจุก
เคาน์เตอร์ฮิตไปได้
อืมไรดาคิโต
เยี่ยม
พี่ต้องโดน
เฮ้ยยังพอดีได้อยู่เว้ยยังยังพอดีได้อยู่ยังพอดีได้อยู่
เสียงเสียงตัดเลย
อุ้ย
พี่เฟรมไม่ดู
no ปล่อยให้ปลาไหลไฟฟ้าได้ดิ้นก่อนพี่ โอ้
เฮลสวีป
เรียบร้อย
กดการเฮลสวีปตอนเที่ยงคืน
กดการเรียบสวิฟตอนที่คืน
ร้อนกันหมดเลย
no อัวอัว
โอ้ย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 
โดนโดคิก โอ้ย heat burst มาได้เออป่าตายหรือยัง
อุ้ย
เออ kazuya จะมาหาผมตอนกลางคืนปะเนี่ย
โอเคกูอย่างน้อยกูไม่โดนเหล็กตอกกูว่า
มันต้อง random ใช่ไหมเนี่ย
โดน
โดนเหล็กตอก
โดนกระ
แล้วแต่พี่เลยพี่ตะ
โดนกระเจี๊ยวทานอสนะพี่ตัวม่วงอะ
แต่ผม ผมอะคอน concept ผมคือ random
ใช่พี่ต้อง random อ่ะกดกดตรงกลางอ่ะพี่ที่มันเป็นไอ้นั่นอ่ะ
ได้
ต้นไม้ question mark
ไม่ใช่ท่าอะไรดีบอกด้วย
โอเค
ล่างสามสองพี่
ล่างสามสอง สามบวกสองหรือว่าสามสอง
สามสองสามสอง น่าจะล่างไม่ได้นะพี่ อืม สวยพี่ อุ้ย ว่ะ
ว่าไป
เออ
โอ้แดม
พี่ตาถ้าพี่ตาแพ้พี่ตาระวังเจอ บี บี ซี นะพี่
แดม บี บี ซีเหรอวะสำนักข่าว
เคคนแก่
โอ้ my god
แล้วตกตุ่มเราคุยเรื่องอะไร
มันคือกฎ เที่ยงคืนน่ะพี่อ่ะคุณต้องยอมรับ
โอเค
อืม
อุ้ย
สเต็ปพี่ได้อยู่นะพี่ตะ
จริงพี่ตาโคตรโหด
เฮ้ยอะไรวะ
พี่น่าจะไม่โดนบีบีซีหรอก
ไม่เป็นไรพี่ตา
ไม่เป็นไรฟิล์ม
ผมว่า ผมว่าพี่จะปลอดภัยคืนนี้
โอเคเมื่อกี้แม่งขึ้นกำลังเรียกเรียกคืนสมาชิกไอ้เหี้ยกูกูหลอน
พี่เฮ
กูกลัว
หลอนแอปเที่ยงคืนทุกคน
ไม่เปื่อยจร
สูง เจเลิน่า
ง
โอ้โฮตัวนี้ไม่
หาเล่นไม่เป็น
เนี่ย พี่เฟรมจะโดนเสือคืนนี้หรือเปล่า
เสือไม่คือเกา
โอเค
อุ้ยดูดิเขา
กูโดน บี บี ซี แล้วคืนนี้
อยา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  อยาอยาอยา
โอ้ยฉันโดนแล้ว
Hell Sweep พี่ตัวนี้ก็มี Hell Sweep ลืมแล้วเหรอ
เฮลสวีป เฮลสวีปเฮลสวีป
พี่ เรามาเจอ Hell Sweep
ไม่เฮวแล้วไม่เฮว ไม่เฮวแล้ว
no เกลียดได้หมดเล
โอ้ยแจมโดนเยอะหนึ่ง
ว่าเอาตัวเมน
เอาละ
อย่าบอกนะ
กฎการเล่น Tekken ตอนเที่ยงคืนหายไปแล้ว
เอาอีกแล้วเหรออ๋อ
โอ้โหเจ๋ย
เออเพิ่งผมตีกับพี่เทนไปบ้าง
<laughs> เกือบได้เกือบได้ร้อน
เดี๋ยวรอดักเลย
ร้อนอีกรอบ
โอ้โหแล้วกูเล่นเป็นอยู่ตัวเดียวแล้วกู
ได้คูมาเหรอ
random ฮัลโหล
เออผมเล่น lili เป็นแค่ตัวเดียวนะ
เหี้ยแพนด้า
อา lili มาก็ได้เอาเอามาเลยไม่ได้ว่า
เคยเห็น เคยเห็นหมีแพนด้าไหมหรือ
แล้วพี่มันไม่คงคอนเซ็ปต์พี่
เออมันไม่คอนเซ็ปต์แบบกู
อืม
ผมจะบอกกูมาแล้วแหละ
หมีแพนด้ามันน่ารักพี่
แพนด้าก็ว่าน่ารักผม
นี่แพนด้า
ผมนี่ชัดๆอยากจะเห็นอยากสัมผัสเห็นตัวเป็นๆอยากจะเห็นเห็นหมีแพนด้าหมีแพนด้าหมีหมีแพนด้า
โอ้ ย อุ้ย
งั้นเสียงกูได้ด้วยเพราะง่วง
เออเหมือนเลยนะ อุ้ย ไอ้
อุ้ย
ท่านี้
เออออบิทัล
มิด ชิบหายแล้ว
พี่ไม่อยากโดน ชี
อุ้ย
พี่ไม่อยากเจอมัมมาเมีย
มัมมัมมี่อ่ะ โอ้
ตื่นมาพี่หัวเตียงเจอหมีแพนด้าอยู่หน้าห้องอะโดนแน่พี่
อุ้ย กูจะโอเซ่ปากเกินไปแล้ว
พี่ไงเอา
อุ้ย
ซ้อมให้เล่น
ที่มีของมาให้
อุ้ย
เรียบร้อย
ใช้ลีลาชาติได้ด้วย กิ้งกิ้ง หมีแพนด้าชอบกิ้งพี่
เอ้ยอุ๊ยจะตายจริง
เฮ้ย
What the fuck
เทคเคนบอล
มง
เออ
โดนหม่งแย่แล้ว
หมีแพนด้า
กับการเล่นแพนด้าตอนเที่ยงคืน
การเล่นแพนด้าพี่
แล้วกูไปนั่งทำไม
โอ้เจม
อุ้ยมันไม่เป็นนี้เหมือนกัน สวยพี่ โอเซอร์ปะ โอ้ย รีราชา อุ้ย ถามจริง
อุ้ย
ใช่
โน
มัน
มันสองมันมันหลังสองสองไม่เหมือนมันหลังสองสองอีกทีแม่งกลายเป็นอะไรไม่รู้ไอ้สองหนึ่งดิของแพนด้า
แม่งง่วงจริงป่ะพี่แม่งเริ่มไม่ไหว
โอ้โหไม่ได้จิตใจ
กดการเล่นจิน
อุ้ย
มา
ยังไม่กดอ่ะ
แป๊บนึงพี่ผมแม่งยังดูพี่เล่นกันอยู่เลย
อ่ะ
ฟัก
เนี่ยมาแล้ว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 
ไอ้เหี้ยคือของแท้เนี่ย
โอ้ผมนั่งหน้าเออๆอยู่อะ ไอ้เหี้ยเมื่อไหร่จะจบวะ
โอ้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 
นี่ตีสามแม่งไม่เซิร์ฟระเบิดเลยเหรอพี่
โอ้โอ้ โอ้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 
มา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  โอ้ my god
การเล่น Tekken ตอนเที่ยงคืน
โอ้ซันคุณได้เคยู
โอเคพี่ งั้นขออนุญาตเลย ในกฎมันไม่มีซูเปอร์ไซยาจิน
โอ้
ซูเปอร์ไซยาจินเออ
โอ้แดม
ซูเปอร์ไซยาจิน
โอ้ยแบ็คแบ็คหลัง
แดม
อุ้ย
รีชาแวง
เฮ้ยเฮ้ย
กดการเล่นตอนที่คืน เอื้อ ล่างหรือบน
ซันกูทำได้
เอาเลยเว้ย
เออไม่ใจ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  กฎการเนี่ยคือมันโหดร้ายคือ อืม ฮอปคิกแบบเท่ๆ
เออ เออกูง่วงเกิน
ร่าง ภูเขาลงเฉียงล่างอ้าว โอ้
มาอีกแล้วเอามันแหละ
no not like this
ประเด็นคือ ใช้ท่าเตะล่างเมื่อกี้แล้วตอนคืนมันรีเฟกรีเฟกเป็นรถ
โอ้โอ้โอ้แหลกแหลกแหลก
รีเฟกติดลบจริง อีเทวลีเดอร์พี่หยุด
ช่องโหว่ เอบอ
โอ้ย ข้างล่างอีกโอ้ย
อุ้ย โชธรรมดา อืม
เหี้ย
โชธรรมดา
กดการ
นี่
เกียร์กดการเล่นเทคเคนตอนกลางคืน
ที่มันกดการกด
มัน มันค่อนข้างที่จะสยองเลยพี่
เหล็กอาร์ตตอนเที่ยงคืน กดการใช้เหล็กอาร์ตตอนเที่ยงคืน
กฎการใช้เลดอาร์ต
เดี๋ยวตอนนี้นึกไม่ออกกดเลยอาร์กันตอนนี้มา
อีเคอร์ลีดา อย่าพี่ ผมเร็วกว่า
โอ้แดมกอด
โอ้แตก
โอ้โหโดนโอ้ย
โม่
โอ้โหแล้วนะ
ไอ้โย
อ้าว
มันเบาจังถ้าจับนี้
มันไม่นี่อ่ะมันเหมารัวได้ปะ
ไปจับคู่อะดิ
โชว์ทำมัน
เอาอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยกดการใช้เหล็กอาร์ตตอนเที่ยงคืน
โอ้ my god เราแรกผมรอบพี่ไป
กูอยากไปนอนเลยว่ะ
戦いはもっとエレガントなものだ。
มัน elegant เกินพี่
กูได้เสี่ยวอยู่มาเพื่อมาแพ้
พี่พี่มันโหด
พี่ยังไม่จบเหรอ่ะ
มันโหดร้าย มัน waiting for member พี่พี่ออกกูพี่กดก่อน
เนี่ยมันอยู่ อยู่ในระหว่างการแข่งอะมันขึ้นอยู่เนี่ย
ยังแม่งร้อนเกิน
นี่สุดยอดเลยว่ะพี่เครื่องค้างเลยอะ
ใช่พี่
ชิบหายเกมแม่งลอย
ไอ้เหี้ยเป็นของจริงพี่ฮานาดะ
อย่า
เย้กดกัน
บอก
บอก
แม่งเอ้ยเกมดีๆยามกลางคืน
ไอ้เหี้ยจะทำจะทำคอนเทนต์ random ไอ้เหี้ยได้คอนเทนต์กดการเล่น Tekken ตอนเที่ยงคืนไอ้สัตว์
จริงจริงค้างแบบค้างอะพี่
พอแยกย้าย
ป่าป่าพี่แยกย้ายแยกย้าย
ค้าง แยกย้ายเถอะ
ไป
ย้ายย้าย
กดการเล่น Tekken ตอนเอ่อตีหนึ่งเก้านาที
เย้ยทีหนึ่งแม่งเราเล่นกันไปถึงชั่วโมง